มาแล้วครับว่าใครจะไปถึงไวกว่ากันนะครับ ไปแล้วครับ โอ้พี่คุณก็ไปแล้วครับ เอาครับ ครับทุกคนวันนี้คุณกับเคฟเข้ามาเล่นที่สวนสาธารณะบางขุนนนท์อีกแล้วครับพี่คุณสวัสดีครับ เคฟสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้มันร้อนไหมเนี่ย ฮะนู่นเลยพี่คุณครับ เอาไปไหนเรามาเล่นอันนี้นี่อันนี้อันแรกนี่มาตรงนี้ไม่ร้อนนี่ นี่มาเล่นเครื่องนี้เคม ข้ามมานี่ข้ามมาเล่นฝั่งนี้ นี่ปีนขึ้นนี่มาเล่นฝั่งนี้ ข้ามนี่บันไดอยู่ตรงนี้นุ้ย จับดีๆไม่ต้องแคบ ข้ามไม่ทอดเกือกนุ้ยไม่ทอดเกือกร้อนตีน ใส่ไว้ เออร้อนเนี่ย เนี่ยต้องเล่นตรงเนี้ยมันถึงไม่ร้อน เฮ้ย แล้ว ใส่เรามาละชิงชาไกวเองอีกแล้ววะ
ก็คนมันเล่นน่ะ
เอาเหรอ เอาครับ เฮ้ยใส่ชิงชาไกวเองอะ เขาเล่นอย่างนั้นเหรอ ฮะ เอา ข้ามจับดีๆนะข้ามมาฝั่งนี้นี่มาตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ลงตรงนี้ไม่ร้อนนี่ เอา ลงอันนี้ลงอันนี้ที่ เอาลงมา หนึ่งสองสาม เอา วาดเกือบพัง ใส่เกลือใส่เลยใส่เลย ใส่เกลือใส่เกลือ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใส่เลย เอากลับบ้านนะอย่างนั้นกลับบ้านนะใส่เกลือใส่เกลือแล้วพี่คุณกับใส่นั่นน่ะ ไปเล่น เฮ้ยพี่คุณวิ่งไปถึงเชียงใหม่แล้ว อะไรเลย ไปไหน ไปดิ เอาลงมาเลย เอาลงฝั่งไหนอะครับเอา พอก็ไปท้ายตรงนู้นลงนี่ นู้นไปดังชิงชามา นู่ หนุ่ยนี่วิ่งไม่สนใจอะไรเลยครับแต่ผมว่าแตกว่าทิ่ม เจ้าห่าไปถึงไหนครับ ครับไม่ฉายไม่ฉายครับไม่ฉาย
เอ้ยจริงเหรอ
เออไปเล่นนู่นก็ได้ไป
เย้เย้เย้
เอา
สวัสดีฉันอยู่นี่
ไปที่ไหนเสียงดังที่นั่นนะบอกนุ้ยอ่ะ
ดูนี่ดิ
อืม
มานี่ดิ
เออ
เย้เย้
ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนนะ
ไปนู่นน่ะ
เอาไปคุณถูกแคว้นแล้ว ทำไงดีอะ อะไรล่ะนุ้ยทำอย่างนั้นนะ ทำดีๆข้ามจับดีๆนาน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  นุ้ยไม่เที่ยวต้องมองคนอื่นนุ้ยเอาตัวเองก่อน เดี๋ยวที่ยังไม่ถึงเลย
ว้าว้า ว้า
เอา อ่า เอาหน้าลงเลยเหรอ เขาเล่นอย่างนั้นนะ เอาไง อืม เอา
เ
เอาเดี๋ยวไล่เดี๋ยวชนนะชนนะ ข้ามข้ามเดี๋ยวรถนะ เอา มาข้ามมานี่ นูไปคุณไปเล่นนู้นแล้วนู ข้าม อืม ระวังรถนะ เอาครับไป
ไปแล้ว
อ่า
ไปเลย
นั่งลงดีๆเดี๋ยวล้น ครับ
นี่เราไปเข้าบ้านนั่นเร็วดิ
เอาดิ นัว
พาไปนู่นเลย
ไอ้ข้าวบานไม่ทันแล้วเรามันจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ ครับ จับดีๆนะคุณนะ <laughs> โอ้โหกอดอกเรียบร้อยเลย เอาไปขึ้นทางนี้ดินานนาน ไม่ขึ้นทางนี้ดิ เขานั่นอยู่ ครับตอนนี้ศึกการแข่งขันการขวบครับ มาแล้วครับว่าใครจะไปถึงไวกว่ากันนะครับ ไปแล้วครับ โอ้พี่คุณก็ไปแล้วครับ เอาครับเอาครับเอาครับ เอาครับน้องเข้มรู้สึกว่าน้องเข้มมันจะเริ่มเหนื่อยครับส่วนพี่คุณอย่างมั่นอยู่เลยครับ น้องเข้มเหนื่อยเลยครับ ครับเดี๋ยวจะลมหัวแตกกันนุยทำอย่างนั้นน่ะ หนังลง เรียบร้อยแล้วครับตรงไทย น้องเข้มหมดแรงแล้วครับ เอาแล้วเข้มขึ้นอีกเรือแล้วครับ เอา ฮะ เสียงไม้แล้วนุย